แต่ปัญหาก็คือว่าพอยื่นออกมามันจะบดบังทัศนวิสัยแล้วก็บดบังลม ลมมันจะไม่โฟลว์เหมือนปกติแล้ว เป็นการเอาเปรียบมาก แล้วบางคนหนักกว่านี้ก็คือทำยื่นออกไปเสร็จใช่ไหมทำหน้าต่างเลย พร้อมเปิดเลย เปิดหน้าต่างได้ด้วยด้านข้าง ซึ่งอันนี้เหมือนมัดมือชกมาก โอเค สุดท้ายเราจะมาดูภาพรวมของหมู่บ้านนี้ที่ผมเกริ่นไว้ตอนแรกว่า ดูเละเทะ ดูแบบมีการเอาเปรียบกันเยอะ แล้วก็ Google ก็จะเห็นว่า Google Street View เนี่ยก็เข้าไปถ่ายได้ ซึ่งการที่ Google Street View เข้าไปถ่ายก็จะเป็นข้อดีต่อเจ้าของบ้าน แต่จะเป็นข้อเสียต่อคนที่ไปยึดครอง เพราะมันคือหลักฐานแต่ละเดือนแต่ละปี ทำให้เราเห็นได้ชัด ทีนี้ก่อนอื่นถ้าเรามองไปที่ภาพรวมแบบบ้านทั้งแถบ ก็คือเอาซอยที่มีปัญหาโต้แย้งกันเนี่ยเรื่องของครอบครองปรปักษ์เรามองไปทั้งแถว ทั้งแถวนี้น่าจะมีบ้านประมาณเกือบจะยี่สิบหลัง มองไปจะเห็นว่าเห็นไหมจะมีบ้านไม่กี่หลัง เป็นคนส่วนน้อยแหละที่ดูเป็นบ้านที่ใช้ทุกอย่างคุ้ม นี่คือแค่ซอยนี้ ยังมีซอยอื่นอีกที่จะเยอะกว่านี้ อันนี้คือถือว่าประมาณ สามสี่ หลัง สามถึงสี่ หลังที่ทำแบบนี้ ที่ทำแบบแตกต่างกับคนอื่น โดดเด่นกว่าคนอื่นก็คือเขาก็จะมีการทำหน้าบ้านยื่นออกมาจนสุด หนักกว่านี้ก็คือว่าทำชั้นสองหน้าบ้านมันมันก็ว่าไม่โอเคแล้วนะ เพราะมันจะเป็นการเอาเปรียบคนอื่น เพราะเขามีที่จอดรถให้ หน้าบ้านปกติจะเป็นที่จอดรถ แต่พอคุณทำยื่นออกมาเพราะว่าคุณจะเอาไว้อยู่อาศัย จอดรถไม่ได้ แปลว่าคุณต้องจอดหน้าบ้าน ก็คือมีทั้งแบบต่อเติมจนเกินเวอร์วังอลังการ ต่อเติมข้างบนต่อเติมข้างล่างยื่นออกมา หรือกระทั่งวางกระถางต้นไม้ไว้ข้างหน้า จอดรถข้างหน้าตากผ้าข้างหน้า ใช้พื้นที่แบบสาธารณะกลายเป็นพื้นที่ส่วนตัว ใช้ให้คุ้มทุกเม็ด ซึ่งเหตุการณ์พวกนี้ส่วนใหญ่มักจะเกิดกับทาวน์เฮาส์ เพราะทาวน์เฮาส์พองบประมาณจำกัดก็ซื้อได้ทาวน์เฮาส์ แล้วพอทาวน์เฮาส์ไม่มีพื้นที่รอบข้าง พื้นที่มันน้อย ก็ต้องไปทำอะไรก็ตามพยายามหาทางเพื่อทำให้พื้นที่มันเยอะ ที่จอดรถที่ทำให้จอดรถก็ไม่จอดละ ทีนี้ทำเป็นพื้นที่ไว้นั่งเล่นปูกระเบื้องเข้าไปใช้ชีวิตในบ้าน ทำให้จอดรถหน้าบ้าน ซึ่งการทำให้บ้านยื่นออกมา ชั้นแรกก็ว่าเอาเปรียบแล้ว ถ้ามีบางคนหลายบ้านเลยแม้แต่บริษัท ห้างหุ้นส่วนจำกัดเนี่ยที่ของคู่กรณีเนี่ยก็ทำข้างบนยื่นออกมา ซึ่งหนักเข้าไปใหญ่ ข้างล่างยื่นออกมาถามว่าเอาเปรียบยังไง ก็แน่นอนว่าพอคุณทำข้างล่างยื่นออกมา คุณต้องจอดรถหน้าบ้าน พอจอดหน้าบ้านเสร็จการสัญจรจะลำบาก ถ้ารถสองคันกำลังมาจะสวนกันที่จุดที่คุณจอดพอดี สวนกันไม่ได้ ต้องคันนึงหลบหลังคุณให้ไป แล้วเขาค่อยไป เสียเวลาต่อแรก อย่างที่สอง ถ้าคุณจอดแล้วบ้านตรงข้ามคุณก็จอดเหมือนกัน ไปไม่ได้ อ่ะเพราะว่าเผื่อบ้านตรงข้ามฉุกเฉินอ่ะอยากจะเข้าบ้านแป๊บนึงจอดรถหน้าบ้านเขาจอดไม่ได้เขาต้องเอาถอยเข้าบ้านเพราะคุณจอดไปแล้ว เอาเปรียบคนอื่น จอดโดยไม่จำเป็นจอดเพื่อแบบความสบายของตัวเอง แล้วคุณดูสภาพถนนเล็กขนาดนี้ ถ้าสมมุติรถสองคันจอด แต่ละบ้านตรงข้ามกันเนี่ยจอดสองคันพอดีเป๊ะคนไปไม่ได้นะ รถจะไปได้ยากมาก ซึ่งอันนี้คือชั้นแรกอ่าคือการดันออกมาเพื่อได้พื้นที่มากขึ้น ต่อมาชั้นสองอันนี้หนักมาก ชั้นสองปกติมันจะเข้าไปอย่างนี้ใช่ไหมเข้าไปแล้วอันนี้ยื่นออกมา ชั้นสองก็ทำยื่นออกมาอีก ยื่นออกมาเพื่อจะได้ใช้ชีวิตใช้พื้นที่ข้างในให้คุ้มที่สุด แต่ปัญหาก็คือว่าพอยื่นออกมามันจะบดบังทัศนวิสัยแล้วก็บดบังลม ลมมันจะไม่โฟลว์เหมือนปกติแล้ว เป็นการเอาเปรียบมาก บดบังทัศนวิสัยก็คือการมอง เขาอาจจะแบบมองจากหน้าต่าง อยากจะไปมองว่าอีกฝั่งมีอะไร อันนี้บังหมด ได้เปรียบอยู่คนเดียว แล้วบางคนหนักกว่านี้ก็คือทำยื่นออกไปเสร็จใช่ไหมทำหน้าต่างเลย พร้อมเปิดเลย เปิดหน้าต่างได้ด้วยด้านข้าง ซึ่งอันนี้เหมือนมัดมือชกมาก เหมือนมั่นใจว่าอีกฝั่งอ่ะไม่ทำแน่ๆ ไม่ทำยื่นออกมาแน่ๆ ก็เลยทำเองซะเลย แต่ถ้าอนาคตอีกฝั่งทำก็กระจกนี้ก็ไร้ค่า แต่ก็คงเออติดไว้ก่อนนะเผื่อมันมีค่า เผื่อแบบอีกฝั่งไม่ทำตลอดไปเราก็จะได้เปรียบตรงนี้ ซึ่งเนี่ยแหละ หลายอย่าง การใช้พื้นที่ทุกอย่างให้คุ้มเนี่ยมันดูเป็นการเอาเปรียบคนอื่น ซึ่งแน่นอนช่วงแรกไม่มีใครทำ มันต้องเริ่มจากมีบ้านไหนสักหลังทำ ที่เหลือก็เลยเริ่มทำตามเฮ้ยทำแบบนี้ได้ทำแบบนี้ได้ก็ทำตาม หมู่บ้านก็เละเทะ แต่คืออันเนี้ยต่อเติมง่าย เพราะอันนี้คือบ้านยุคเก่าบ้านแบบเก่า ก็คือบ้านรูปแบบเก่า เป็นการก่ออิฐฉาบปูน ใช้เสาตัวเป็นตัวค้ำ ต่างกับบ้านยุคใหม่ บ้านยุคเก่าเนี่ยมันทุบง่าย มันต่อเติมง่าย เชื่อมกันได้ แต่พอบ้านยุคใหม่เมื่อไหร่ ถ้าบ้านยุคนี้เนี่ยจะเป็นทาวน์โฮมหรือบ้านเดี่ยว หลายที่เลยมักจะใช้เป็น precast precast ก็คือแบบเป็นแผ่นคอนกรีตเสริมเหล็กที่สำเร็จรูปแล้วขนมาจากโรงงานแล้วก็มาประกอบที่หน้างาน หมู่บ้านมากมายตอนนี้ใช้วิธีนี้ ประกอบต่อเป็นหลัง ซึ่งก็ไม่ต้องมีเสา เพราะว่าทางแผ่นคอนกรีตเสริมเหล็กมันแข็งแรงมาก เรียกว่าผนังอ่ะเป็นตัวรับน้ำหนัก แทนที่จะใช้เสาเป็นตัวรับน้ำหนัก ซึ่งข้อดีก็คือว่ามันจะโล่ง บ้านเราจะไม่มีเสาอะไรให้เกะกะ อีกอย่างก็คือความแข็งแรง และอีกอย่างก็คือการต่อเติม คือบางคนอาจจะมองว่าการต่อเติมมันคือข้อดี แต่สำหรับผมมองว่าถ้าเป็นทาวน์โฮมนะ การต่อเติมไม่ใช่เรื่องดี เพราะไม่อยากเอาเปรียบคนอื่น เราไม่อยากเอาเปรียบคนอื่น เราใช่เราอยากได้พื้นที่เยอะขึ้น แต่เราก็ต้องทำเท่าที่ทำได้ ถ้าอยากได้พื้นที่เยอะขึ้นก็ไปซื้อบ้านใหม่หรือไปซื้อบ้านริม ก็แค่นั้น ผมมองว่ามันคือข้อดีการที่คอนกรีตเสริมเหล็กแบบนี้เป็นแบบ precast แบบนี้สำหรับผมเนี่ยมองว่ามันคือข้อดี เพราะเราก็ไม่ได้อยากเอาเปรียบใคร แล้วก็ไม่อยากให้ใครไปเอาเปรียบคนอื่น หรือเอาเปรียบเราเช่นกัน ก็ไม่มีใครทำก็จบหมู่บ้านก็ดูสวยงามดี ไม่มีใครบดบังใคร ดีมาก เนี่ยแหละ อันนี้คือ precast สำเร็จรูปมาต่อ ยังมีอีกแบบคือ cast in place cast in place ก็เหมือนกันแหละ เป็นคอนกรีตเสริมเหล็กเหมือนกัน แต่เขาแค่มาหล่อในที่ ก็เรียกว่าสำเร็จรูปเหมือนกัน เอามาต่อประกอบกัน เพราะผนังเป็นตัวรับน้ำหนัก ถ้าสมมติคุณไปทุบหรือเจาะรูที่มันใหญ่เกินไปก็ไม่ได้นะ เจาะรูเล็กๆอะทำได้รูท่อแอร์เล็กๆน้อยๆ แต่ถ้าคุณเจาะรูที่มันใหญ่เกินไปมันเสี่ยงที่ทำให้ผนังอาจจะร้าวแล้วอนาคตบ้านอาจจะพังทลายลงมาก็ได้ เพราะว่าผนังมันร่วมกันทุกคน คนนึงล้มอาจจะพาเอาบ้านหลังอื่นล้มก็ได้ ตอนนี้แหละนี่คือบ้านยุคใหม่ที่ทำให้มันเป็นข้อดีอย่างหนึ่ง ข้อดีต่อทั้งการก่อสร้าง ข้อดีต่อทั้งลูกบ้าน เป็นกฎระเบียบที่ดี มีกฎระเบียบจะได้ไม่ไปเอาเปรียบคนอื่น บ้านมาแบบไหนก็แบบนั้น เพราะเราซื้อบ้าน เราก็ดูจากทรงแบบนี้ เราต้องการทรงแบบนี้ เราไม่ได้ต้องการทรงอื่นนี่ แต่ดันอยู่ๆไปอยากได้ทรงอื่น ถ้าอยากได้อิสระแบบนั้นต้องไปซื้อที่ดินแล้วสร้างบ้าน แต่พอเป็นโครงการเนี่ยมันไม่สมควรจะเป็นแบบนี้ แล้วพอมันสำเร็จรูปเนี่ย พวกท่อไฟ สายไฟต่างๆ ก็จะฝังอยู่ในกำแพง ทำให้มันไม่รก ถ้าบ้านแบบเก่าใช่ไหมสายไฟจะออกมาข้างนอก ยื่นแล้วก็ต่อ แต่พอแบบเนี้ยสำเร็จรูปซ่อนสายไฟมันก็ดูสวยงามดี แต่เนี่ยอย่างที่บอกว่ามันไม่เหมาะกับการไปทุบ ทุบก็ทุบไม่ได้ เพราะมีปัญหากำแพงแถมสายไฟอยู่ข้างในถ้าทุบผิดที่ไปเจาะผิดที่โดนสายไฟก็ไฟดับ ลำบากอีก พอท่อมันอยู่ข้างในคุณต้องต่อเติมต้องลากสายไฟอะไรเงี้ย ค่อนข้างจะลำบาก ตัดต่อค่อนข้างจะยาก เนี่ยแหละคือปัญหา ซึ่ง ก็เป็นอีกหนึ่งข้อดีที่ว่ายุคใหม่ หมู่บ้านยุคใหม่เนี่ยโดยเฉพาะแบรนด์ใหญ่ๆเขามักจะตั้งกฎแล้ว ก่อนที่จะเข้ามาหมู่บ้านนี้ ก่อนที่จะซื้อคุณต้องมีเงื่อนไขเขาจะมีข้อตกลงและเงื่อนไขว่าห้ามเอาเปรียบคนอื่นด้วยการแบบจอดรถหน้าบ้านห้ามเลย ห้ามต่อเติมผิดไปจากเดิมมาก อันนี้ต้องใช้เป็นแบบนี้ อันนี้ต้องสีนี้กำแพงสูงเท่านี้หลังคาสูงได้แค่เท่านี้ กฎพวกนี้ซึ่งดีมาก ผมไปเห็นมาเออกฎพวกนี้มันดีมันทำให้ทุกคนเป็นระเบียบจะไม่มีใครเอาเปรียบใครหลายคนก็ไม่อยากทำแบบนี้ ซึ่งถ้าดูเหมือนกันในหมู่บ้านเนี่ยที่เกิดประเด็นปัญหาเนี่ยคนส่วนใหญ่ไม่ได้ทำ คนส่วนน้อยที่ทำหมายถึงพวกต่อเติมนะแต่ถ้าจอดรถหน้าบ้านมันก็คงเริ่มจากคนไม่กี่คนทำแล้วคนส่วนใหญ่อะ เขามองว่าเอาเอาเปรียบคนอื่นตลอดแล้วทำไมผมจะจอดไม่ได้ก็เลยจอดกัน หลายบ้านมักจะเป็นแบบนี้นะ มีคนเริ่มเอาเปรียบก่อนแล้วเขาทนไม่ไหวอะทำไมปล่อยให้มันทำคนเดียวมันสบายเอาเปรียบคนอื่นอยู่คนเดียว ก็เลยไปกั้นแบบนี้ เผื่อมันจะลำบากมากขึ้นเช่นกัน แต่พวกนี้ไม่สนขอเอาตัวเองสบายใจอะไรทรงๆนั้น พวกนี้ก็จะไร้คุณภาพมาก เอาคุ้มทุกเม็ด ต่อให้เอาเปรียบคนอื่นก็ไม่ต้องคิดถึงใครคิดถึงแต่ตัวเองก็พอ และท้ายที่สุด ถ้าเรามองเข้าไปในหมู่บ้านเราจะเห็นว่าหมู่บ้านนี้ไม่มีนิติแน่ๆ ดูจากทรงสภาพถนนการจอดแบบกีดขวาง แถม Google Street View เข้าได้ เห็นไหมเพราะว่ามันเป็นถนนสาธารณะ ถามว่ามันเป็นสาธารณะได้ยังไง คือหมู่บ้านแต่ละหมู่บ้านเวลาสร้างเสร็จ ก็ควรจะต้องจัดตั้งนิติ แต่โอเคถ้าสมมติคนทั้งหมู่บ้านโหวตกันแล้วส่วนใหญ่ไม่เอา ไม่อยากได้นิติก็ได้ทำได้ แต่สภาพคุณจะเป็นแบบนี้แหละ แต่คือไม่ใช่ว่าไม่มีนิติแล้วจะไม่มีใครเลย ยังไงก็ต้องมี พื้นที่ทุกพื้นที่ทุกหมู่บ้านเนี่ยยังไงก็ต้องมีคนดูแล ไม่ก็คือนิติ ไม่ก็คือรัฐบาล ทางหน่วยงานรัฐกทมมาดูแลให้ ซึ่งถ้าเป็นหน่วยงานรัฐมาดูแลให้แปลว่าคุณต้องยกถนนนี้เป็นของสาธารณะอ่าแปลว่าใครๆจะเข้าก็ได้ จะไปห้ามอะไรใครไม่ได้ นี่แหละ อันนี้จะเป็นบทเรียนอย่างหนึ่งให้กับอีกหลายหมู่บ้าน บางหมู่บ้านบางคนก็จะบ่นว่าค่าส่วนกลางแพงมาก แต่คือประเด็นคือคุณรู้ค่าส่วนกลางตั้งแต่ตอนซื้อ คุณรับได้ตั้งแต่ตอนซื้อ แต่พอคุณใช้ใช้ไปอยู่ๆไปไม่พอใจ นั่นคืออย่างแรก อย่างที่สอง บางคนเนี่ยถึงขั้นประหยัดถึงขั้นอยากจะไม่เอานิติ ไม่ต้องมีนิติดูแลกันเองก็ได้ นี่แหละ สภาพอนาคตคุณจะเป็นแบบในรูป แบบในหมู่บ้านนี้ที่จอดกันมั่วซั่วเละเทะ ใครจะต่อเติมอะไรก็ได้ ต่อเติมกันมั่วซั่ว ยิ่งต่อเติมเยอะก็ยิ่งมีประเด็นเยอะ คนนึงต่อเติมอีกคนนึงต่อเติมตามแล้วอาจจะมีปัญหาขัดแย้งว่าเฮ้ยน้ำตรงนี้มันรั่วใส่ฉัน ตรงนี้มันมาตกโดนฉัน อะไรแบบนี้มันยิ่งไม่จบ เพราะฉะนั้นไม่มีดีกว่า เพราะฉะนั้นเนี่ยแหละคือตัวอย่างเลยว่าถ้าไม่มีนิติสภาพจะเป็นแบบนี้ จะไม่มีการรักษาความปลอดภัย ใครจะผ่านเข้าออกก็ได้ ถนนก็จะเริ่มทรุดโทรม ก็จะมีการเอาเปรียบกันเยอะ แต่ถ้ามีนิติมา ทุกอย่างทำได้ และนิติสามารถบังคับเรื่องการชำระค่าส่วนกลางได้ ถ้าสมมติคุณไม่มีนิติดูแลกันเอง จะเก็บค่าส่วนกลางกันเองคุณเก็บไม่ได้ เพราะไม่มีกฎหมายอนุญาตให้คุณทำแบบนั้น ถ้าคุณเก็บแล้วอีกอีกหลังเนี่ยไม่อยากจ่าย คุณก็ทำอะไรเขาไม่ได้ ไม่มีกฎหมายอนุญาตให้คุณทำแบบนั้นได้ทำแบบนี้ได้ แต่พอถ้าเป็นนิติจะมีกฎหมายรองรับ ก็ถ้าไม่จ่ายค่าส่วนกลางอาจจะยื่นเรื่องฟ้องร้องได้ ซึ่งแน่นอนก็เก็บจากเงินส่วนกลางเราแล้วก็ไปจัดการกับคนที่ไม่ยอมจ่ายค่าส่วนกลางเอาเปรียบผู้อื่น อะไรแบบนั้น ฟ้องร้อง แต่ถ้าสมมติเป็นเราเราดูแลกันเองเราจะฟ้องร้องเขายังไงเราจะเอาเวลาที่ไหน เราจะเอาความรู้จากไหน เนี่ยถึงต้องมีนิติ แล้วนิติต้องโปร่งใสอยู่แล้วต้องแบบทำรายการมีการตรวจสอบบัญชีนู่นนี่นั่นต้องอยู่แล้ว อันนี้เราก็จะเห็นรายรับรายจ่าย เพราะฉะนั้นมีนิติดีสุด อาจจะจ่ายบ้านละสี่ห้าร้อยต่อเดือน ก็โอเค หรือบางที่อาจจะเป็นแบบเป็นพันต่อเดือน ก็เข้าใจได้ เพราะว่าเรารับรู้ราคาตั้งแต่แรก ดูสำหรับบ้านไหนที่กำลังอนาคตจะมีการจัดตั้งนิติ หรืออนาคตกำลังจะซื้อบ้านอะไรก็ตาม ก็ต้องดูตรงนี้ดีๆนะ มีกฎ ไม่เอาเปรียบกัน แล้วก็เรื่องของนิติ โอเค ทั้งหมดก็ประมาณนี้วันนี้ผมก็ต้องขอชิ่งไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ